สวัสดีทุกคนด้วยครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับ LINE Rangers ID ที่ 2 นะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเรา กดไป 750 บี้นะครับ ไม่ออกนะฮะ กูแค่หวังแค่สตีฟตัวเดียวเกมไม่แยแสกูเลยนะครับผม ผมไม่ยอมครับ วันนี้ผมจัด 1,000 บี้เลยนะครับผมรวมแล้ว ID นี้เดือนก็เท่ากับว่าเดือนนี้ผมจะผ่าน ID 2 ไป 1,700 บี้นะครับผมเพื่อหาสตีฟตัวเดียว กูขอแค่สตีฟตัวเดียวกูได้ปั้น max แล้ว คือก่อนตอนนี้กบผมพร้อมแล้วถ้าผมได้สตีฟมาผมก็ปั้น max โชว์แล้ว แบบ แต่เกมมันขี้งกขี้เหนียว คือบอกนะทำไม่ได้นะผมเอากบเดินไปปั้นตัวฟรีเดือนหน้าละจริงๆผมไม่แคร์ละนะ อ่ะ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้กะจะเปิดบทนะคือถ้าเหลือสัก400ผมจะไปเปิดเกียร์แทนนะครับผม อ่ะ แต่วันนี้ผมน่าจะให้เปิดกาชากบด้วยนะฮะ จริงๆกาชากบน่าจะมีกบม่วงเนาะ ถ้ามีกบม่วงนะเกมมันจะน่าเล่นขึ้นกว่านี้ ครับโอเค เดี๋ยวเช็ค คลังทีมก่อนมันเต็มหรือยัง โอเคไม่เต็มเราอยู่ที่วันเป็นร้อย สบายๆนะครับโอเค เราจัดไป2 ครั้งก่อนไล่ ครั้งเดียว ขับไล่พูดผีกัน เฮ้ยได้สมชายเว้ยโอ้โหเฮ้ยมาแต่5 ดาวโอ้โห เฮ้ยเอาเว้ย เฮ้ยมันต้อง มีเรื่องดีๆแน่เลยนะผมรู้สึกได้นะครับ มันออกมาแต่5 ดาวแสดงว่ามันต้องมีดวงแล้วนะ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ชีต เอ้ยคือถ้ามันออกตั้งแต่600รอบที่แล้วอ่ะผมสบายไปแล้วรอบนี้จะมาเปิดเกียร์แทนนะ เนี่ยมันไม่ออกผมก็ต้องมานั่งล่าต่อนะ แม่เจ้าโอ้ god ไม่อ่ะ โอ้ชิต ฉันขอแค่สตีฟกาแฟนะ ได้ไหม ขอนะได้ไหม6โอ้โหไม่ออกเลย ออกมาเลยตัวสับหาเหวอะไรก็ไม่รู้ ยังไม่ออกโอเค ยังไม่ออกยังไม่ออกเรายังไม่ยอมอะยังไม่ยอมแน่นอน ยังไม่ยอม ไก่แค่สตีฟตัวเดียวมันยังไม่ให้ผมเลยนะ โหดร้ายเลย8ดำมาไหม ดำไม่มาแดงล้วนๆเลยโอเคไล่เกลือไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ จัดไป ใจจริงผมอยากเปิด 50 บีนะแต่ว่าอยากเปิดที50แต่กลัวไม่คุ้มว่ะ อยากเปิดโซโล่ไปเลย รอบที่4นะรวมกับ2รอบของคลิปที่แล้วด้วยนะผมรอบที่4ของการตามล่าสตีฟจะออกหรือไม่ เฮ้ย ทำใจแล้วผมทำใจไปแล้ว มันออกมาแต่โอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด สุดยอดมากเลย โอ้โหดูมันออกนะดีจริงๆเลย ขอบคุณมากเกมนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ทำให้ผมมีความสุขขนาดนี้ เกมต้นปีนอ่ะ ผมว่าผมมาเปิดเกียร์ดีกว่านะ ไม่แน่เกียร์อาจจะออกก็ได้ใครจะไปรู้นะ จริงๆไอดีนี้ก็อยากจะหาเกียร์เพิ่มเลยเนาะก็ลองเปิดเกียร์ไป5 6 7 8 9โอ้ เฮ้ยโอ้โห7 ดาวมา ก็ดีอยู่นะ ก็ดีดี ดีมาก3 4 5 6โอ้โห ก็ยังดีอ่ะยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ดีกว่าไม่ได้ดีกว่าไม่ได้ใช้ได้ใช้ได้ 8.4 8.4 โอเคสายแท้งสายแท้งถูกใจสิ่งนี้มาก โอ้ชิต อ่ะอีกรอบหนึ่งมาตรงนี้ เปิดให้หมดหมดไปเลย I don't give a fuck anymore เฮ้ย what the fuck is that? เฮ้ย7 ดาวมา2รอบเลยวะเฮ้ยมันจะโหดไปไหนวะ2 3 4เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยคุ้มว่ะ เฮ้ยอย่างคุ้มเลยพี่น้อง ชิต เฮ้ยสายแท้ง สายแท้งถูกใจสิ่งนี้มากบอกเลยโอ้โห ตายแล้ว ไอ้เฮียเกียร์7 ดาวออก2รอบเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมกดผิด เฮ้ยมันจะดวงดีขนาดนี้เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอ2 รอบ7 ดาวออก2 รอบ What the fuck What the fuck is this ผมว่าผมคุ้มว่าคุ้มนะ ไม่คุ้มว่ะ ดีกว่าได้6 ดาวแม่เจ้าเฮ้ย เฮ้ยคุ้มละเอาแล้ว ใส่ใครดีเนี่ย140 110ได้อยู่6 บวก 5 250 290โอเคอันนี้ค่าแม็กพลังโจมตีกันนี้ค่าแม็กกันผมไม่เปลี่ยนละ เรามีใครสายแท้งมาวะสายแท้งดีๆอ่ะเพราะว่าผมยัดใส่เคียโร่ดีกว่าเนาะ น่าจะดีน่าจะดี ถอยกลับไม่เอารถแร่ดีกว่า ลองออฟรถแร่ดิมีไหม รถแร่ออฟรถแร่ออฟรถแร่ ตีกายเหรอ ถ้าผมจะปั้นเคโลผมคงไม่ต้องเล่นตีกายมั้ง เคโลมันไม่ใช่แบบเหมาะกับตีกายอะนะฮะผมต้องเอารถแร่ เอารถแร่ให้เคโลเดี๋ยว แม่เจ้าคือ ผมไม่คิดมันจะออกนะ ไม่คิดมันจะออกอะไรแบบนี้นะ สองรอบเลยอะสองรอบติดเลย แต่ว่าเรายังมีดวงใช่ปะผมยังมีดวงอยู่ใช่ปะโอเค นึกว่าดวงบอดแล้วยังมีดวงอยู่ ชี้หาย เอ๊ะทำไมมันได้แต่ตีไกลวะ จะเอารถแร่ 7.2 โอเคได้อยู่ 7.2 ก็ยัดแม็กไป ถือว่าคือก็ยังไม่ได้สตีฟนะฮะแต่ว่า พอมาเปิดเกียร์ปุ๊บชิบหายเลยนะผม โชคดี2ชั้น กับ7ดาวออก2อันโอ้โห ดีแล้วไม่เกลือไม่เกลือ ผมว่าเคโรได้บุญแล้วงานนี้ ผมอาจได้ปั้นเคโรแทนว่ะ ผมคิดว่านะผมอาจได้ปั้นเคโรแทนละ มันอวยขนาดนี้นะมันอยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไม่ก็รอจระเข้มาถ้าจระเข้มาจะได้ย้าย7ดาวไปให้จระเข้ รู้จะออกไหมนะเดี๋ยวเราปั้นเคโรผมว่าน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าปั้นเคโร hyper เราก็จะได้ไอ้การพายุด้วยนะครับผม การพายุ2ต่อเลยมีทั้งลิงคัตมีทั้งนี่สบาย เป็นไงฮะ คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมว่า ไอ้พันบี้ของผมรอบนี้เกลือไหมครับผม เกลือก็บ้าแล้ว คุณไม่ได้โชคดีแบบนี้นะ3โอเค 13.2 3.2 ก็ยัดให้ เคโลไปนะ เนี่ยไม่มีเลือด ความเร็วการเคลื่อนที่นะเคลื่อนที่เท่าไหร่ เคลื่อนที่90ช้าโอเคเราไปเล่นแถวหน้า 50 50.4 โอเค ลดแร่สองอันเลยนะผม และ2อัน248นะครับผม อันนี้ลดด้วยปะใช่ลด เดี๋ยวก็รอหานี่ก็ได้อีก 4% แล้วก็ ค้อนเหรอ ค้อนเสร็จ ปรับ option แป๊บ เพราะถ้าอันนี้ผมจะคงจะไม่ใช้ เราจะใช้ปะตีกาย หรือว่าเราใช้ลด cooldown ลด cooldown 6ตาความแม่นความการโจมตีต้าน skill ระยะ เก็บไว้ก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าผมเก็บไว้ก่อนดีกว่านะผมยังไม่ปั้นเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวรอ ถ้าเกิดว่าไอดีเนี้ยมันฟุกมันได้จระเข้ขึ้นมา ก็จะได้นั่นกันได้เอาคอนมาให้จระเข้แทนนะครับผม ก็แบ่งเราเรียกว่าแบ่งปันอะนะผมก็อันนี้เอากล่องเครื่องมือก็ให้เคโลไปละอันนี้ก็ให้ ไอคอนก็ให้จระเข้ไปแล้วกันนะครับโอเค พันบี้วันนี้ผมพอใจระดับหนึ่งเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายอะที่7ดาวจะออก2รอบติดนะ <laughs> มันไม่ใช่ล่ะมันไม่ใช่ผมว่า มันดูมันโชว์เข้าข้างผมรอบนี้ ไม่น่าใช่นะ ก็ ก็เสียดายนะเสียดายที่ไม่ออกเหมือนกันก็ ทำใจนะเราก็สู้ต่อไปนะผม สู้ต่อไปนะอันนี้ก็7ดาวยังไม่ออกนะเราก็ แต่7ดาวเนี้ยผมไปดูมาแล้วนะไอ้ร่มอ่ะมันเหมาะกับสายเวทนะฮะ มันไม่ใช่ว่าไอ้3อันนี้มันสายเวทหมดเลยเหรอ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมขอไป search น้องรอบแป๊บนึงนะ ผม search ในนี้เลยก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมคุย ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมัน ถ้าล่มมันสายเวทมันก็ต้องสายนั่นใช่ คือเกียร์7ดาวเดือนนี้มันสายเวทหมดเลยครับผม มันเหมาะสำหรับสายเวทนะครับเพราะว่า ฉะนั้นใครที่อยากเล่นเวทอ่ะมันเหมาะกับคนอยากเล่นเวท รถแรกก็มีโอ้ โห7ดาวไม่เลวนี่ เลือดช่อง3โอ้ ช่อง3มีเลือดด้วยเลือด500โอ้โหสบายเลย เอามาประยุกต์ได้นะแต่อันเนี้ยถ้าได้มามันประยุกต์กับช่องอื่นได้ จริง เพราะช่องอันเนี้ยมีเลือด เปอร์เซ็นต์อยู่ นะโอเคก็คงไม่มีแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมแล้วก็เดี๋ยวเราจะ พยายามกันต่อไปนะสำหรับไอดีนี้นะครับเพื่อตามล่าหาสตีฟต่อให้ได้ เฮ้ยมาจากเราหมดไป <laughs> เราหมด 1,200 บี้ยังหาไม่เจอนะสตีฟตัวเด่นนะครับผมโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ bye